สวัสดีครับ วันนี้จะพามาสบมาชมไทรจีนนะครับ ไทรจีนนี้จุดเด่นของเขาก็จะเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วผิวพรรณนี้ก็จะสวยนะครับ เป็นผิวพรรณเป็นสีขาวนะครับ รากจะแผ่จะผายนะครับ รากจะผายรอบนะครับ เหมาะสำหรับเลี้ยงในสภาพอากาศเมืองไทยเรานะครับ ต้นไทรจีนนะครับ ต้นนี้เป็นไม้ที่ผมนำนำตอนำโครงสร้างมานะครับ มามาทำต่อ
อืมสร้างรายละเอียดเราได้ได้โครงสร้างมา
ก็ ครับ
โหสวยนะเนี่ยนะเปลือกเปลือกสีนี้สวยเลยเนาะ
ครับเปลือกก็สวยครับ แล้วก็มีซากตรงนี้หน่อยหนึ่งครับ
อืมมีซากหน่อยหนึ่งอันไออันนี้น้ำนะโดนน้ำธรรมดามันจะขาวเลยสวย
โดนน้ำครับ ต้นขาวครับ ต้นไทรจีนเนี่ยเลี้ยงง่ายครับ เหมาะที่จะที่จะทำมาเลี้ยงเอามาเลี้ยงครับนำมาเลี้ยง แล้วใบเล็กครับ เวลาจบแล้วใบเล็ก
อ๋อใบเล็กแบบนี้นะ
จุดเด่นของเขาก็เลี้ยงง่ายครับไทรไกโพ
โอเค โอ้โหเยี่ยมเลยนะคุณเอ๋นะ
ครับ
สวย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 
แล้วรากก็จุดเด่นของเขาก็รากสวยด้วย รากผายด้วย
รากสวยรากผายเนี่ยฮะดู
ครับ ตอนนี้ก็สร้างรายละเอียดอยู่ครับกำลังสร้างรายละเอียดอยู่
อืม
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวจะมาติดตามเรื่อยๆเนาะต้นนี้นะ
ครับผม
มาสร้างงานบอนไซได้สวยงามเนื่องจากลักษณะของผิวเปลือกท่านดูนะครับจะเป็นสีออกขาวนวลสวยขนาดนี้นะฮะนะขาวสวยหมวยอึมเลยนะครับวันนี้เป็นไทรจากประเทศจีนเขาเรียกว่าไทรจีนนั่นแหละมีหลายชนิดนะครับอันนี้ก็เป็นชนิดหนึ่งที่เขานิยมสร้างงานกันนะเป็นไม้ตอหรือไม้โครงสร้างที่นำมาจากประเทศจีนนำเข้าก็มีนะครับถ้าเรานำมาสร้างเองได้ไม่ได้ครับเราก็ตอนกิ่งนะครับนี่ด้านหลังไม้นะครับสวยงามรอบไม่ได้ทาสีไม่ได้ทาปูนขาวไม่ได้ทาอะไรนะครับก็จะขาวสวยเมื่อได้อายุแต่ถ้ายังไม่ได้อายุก็จะเป็นสีออกน้ำตาลแบบนี้ครับแต่พอได้อายุสวยแล้วก็จะสวยอย่างเงี้ยครับโอ้โหนี่แค่โคนนะครับนี่ยังสร้างไม่จบก็ยังสวยขนาดนี้นะมาชมสวนเอบอนไซนะครับผมติดใจไทรจีนต้นนี้โอ้มันสวยมหัศจรรย์จริงๆนะครับถ้าถ้าต้นใหญ่จริงๆคงจะสวยกว่านี้นะครับถ้าจบแล้วเนี่ยเขาก็สีปกตินะฮะสีออกน้ำตาลนะฮะถ้าถ้ายังไม่ได้อายุเนี่ยเห็นไหมฮะแต่พอได้อายุปุ๊บเนี่ยฮะเนี่ยโอ้โหมันสวยจริงๆครับผิวผิวเขาสวยไม่ได้ทาสีเลยก็เป็นเขาเองอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยขาวตัดเลยนะฮะตัดกับดินปลูกวัสดุปลูกอย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยววันนี้มาพบเจ้าของดีกว่านะครับคุณเอ๋บอนไซสะพานสูงเนี่ย อ่าสวัสดีครับคุณเอครับ วันนี้ผมจะนำทุกท่านนะฮะมาพบกับคุณเอนะครับ ในเรื่องของไทรจีน สวยงามมากๆนะครับ คุณเอนะ สวยมากคุณเอเขาบอกพูดไม่ได้ปิดปากไว้นะครับ วันนี้จะ เอ่อตอนตอนกิ่งนะฮะสาธิตการตอนกิ่งไทรจีน ท่านใดสนใจนะฮะจองไว้เลยนะครับ ใช้เวลาประมาณสักเดือนหนึ่งก็ส่งได้นะครับ ถ้าท่านต้องการขายราคาถูกๆเนาะ สักสามสามสี่ร้อย รวมค่าส่งแล้วด้วยนะครับ คุณเอ๋บอกว่าอย่างนั้นนะครับ อยากอยากแบ่งปันเนาะ เอาได้เลยครับคุณเอ๋ครับ เดี๋ยวเขาจะจะขึ้นไปตอนนะครับ การตอนนั้นไม่ใช่ว่าตอนได้ทุกกิ่งนะครับ อย่างอย่างกิ่งนี้เขาต้องการเลี้ยงตั้งยอดนะครับ เขาก็จะเก็บกิ่งที่จะให้เขา เอ่อสำหรับปรุงอาหารเลี้ยง ให้กิ่งตัวนี้โต เพราะนั้นกิ่งไหนที่ เขาก็จะเอาคัดกิ่งบางกิ่งออกนะครับ ที่มันรกเกินไป นะฮะอย่างกิ่งนี้ก็ยังตอนไม่ได้นะครับ ยังเลี้ยงกิ่งให้โตยังไม่ได้ขนาดนะครับ เนี่ยมาดูตรงนี้ นะยังไม่ได้ขนาดนะครับ แล้วก็จะยังไม่ตอนนะครับ ถ้าตอนก็ตอนได้ช่วงปลายครับ ช่วงปลาย นะฮะอ่าเดี๋ยวกิ่งนี้เดี๋ยวคุณเอ๋จะสาธิตนะฮะอ๋อเดี๋ยวมาดูกันครับ อ่าเนี่ยวัสดุตอนมีอะไรคุณเอ๋นี่อะไรครับ
ดูตอนก็มีขุยมะพร้าวครับขุยมะพร้าวใส่ถุง
ขุยมะพร้าว
ครับขุยมะพร้าวใส่ถุง
ใส่ถุงร่อนแล้ว
ร่อนขุยมะพร้าวร่อนใส่ถุง
เอ่อขุยขุยมะพร้าวร่อนนะฮะต้องร่อนนะครับ
ถุงครับ ร่อนเอาใยออกครับ
เอาใยออก
แล้วก็ใส่ถุงแช่น้ำแล้วก็ใส่ถุง
นะฮะ เพราะเวลาจัดจัดรากจะได้ง่าย
ครับ
แช่น้ำ
แช่น้ำให้ขุยมะพร้าวเปียกแล้วก็ใส่ถุง
ให้เปียก นะครับ ไม่จำเป็นต้องแช่ค้างคืน
ครับ
เพราะว่ามันออกได้ง่าย มีดมีดตอนแล้วก็มีเชือกฟางแค่นั้นเองอ้าวมาดูครับ
แล้วก็มีดตอนกิ่ง แล้วก็เชือกฟางครับ
ก็เราจะเลือกกิ่งที่ ขนาดเท่าดินสอครับปากกาดินสอเนี่ย ไม่ตอนกิ่งใหญ่นะครับ แต่ถ้ามีกิ่งใหญ่ก็ตอนได้ครับ แต่ว่าเราจะเลือกกิ่งตอนในส่วนที่ เราจะเอาออกเท่านั้นเอง ในส่วนกิ่งไหนที่จะคงไว้เราก็เอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้เขาปรุงอาหารเนี่ยเนี่ยเขาจะปรุงอาหารเลี้ยงกิ่งขนาดของกิ่งอะครับ เนี่ยด้านหลังเขาคัดกิ่งไว้แล้วครับ นะฮะสร้างรายละเอียดของกิ่งออกมาแล้วเนี่ยฮะซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยคัดกิ่งเข้าลวดไว้ นะครับ เดี๋ยวผมพาดูก่อนดีกว่า ดูการคัดกิ่งไว้นะครับเนี่ยฮะ คัดกิ่ง นะครับ พอได้ขนาดนะครับ พอได้ขนาดตรงนี้ นะครับ ก็จะมีการทดทดแล้วก็เลี้ยงนะครับทดอีกนะฮะระยะ อ่า อ่ากิ่งหลัก มากิ่งแขนงกิ่งย่อยนะครับ นะฮะประมาณนี้ครับ ใช้เวลาครับอยู่ที่เงื่อนไขเวลานะครับ นะเดี๋ยวคุณเอก็ เดี๋ยวมาดูคุณเอควั่นกิ่งนะครับควั่นกิ่งควั่นทั่วไปครับควั่นลอยบนลอยล่าง ให้ขาดนะครับ ให้ขาดเลย นะฮะ กดให้ให้หนักนิดนึง พวกนี้ตายยากออกรากเร็วนะครับ แต่ว่า เราเวลาเรานำไปก็พยายามที่จะ ชำให้รากติดก่อนค่อยค่อยส่งนะครับถ้าท่านใดที่ต้องการ หลายท่านจองมาแล้วนะครับแต่ว่ายังยังส่งได้ไปไม่กี่กิ่งนะครับ ส่งส่งได้ประมาณสิบกว่ากิ่งแล้วครับ อันนี้ก็เลยคุณเอ๋ตอนตอนเพิ่มครับตอนเพิ่มไม่พอ ไม่พอแบ่งปันราคาถูก ขายในราคาแบ่งปันกันนะครับ ส่วนใหญ่มันจะไปแพงค่าส่งครับ ถ้ามาที่สวนคุณเอ๋เลยก็ได้นะครับมาเขา
ขูด
ขายถูกๆครับกิ่งละร้อย
เทคนิคอย่างนึงคือกรีดต้นนะครับ
นะฮะกิ่งกิ่งละร้อยสองร้อยกิ่งใหญ่ก็สองร้อย
กรีดต้นเหมือนเดิมกรีดข้างบนส่วนบนนี่
อ๋อกรีดกรีดข้างบนเพื่อที่ให้ราก
ให้ผายโคนผาย
ให้โคนผายเพื่อเขาจะแตกออก
มันคือครับ
อ่าเขาก็จะเปลือกเขาจะจะนะฮะเขาก็จะจะเป็นลักษณะโคนผายปลายเรียวกิ่งเหนียวใบเล็ก
กรีดสี่มุมครับ
นะกรีดสี่รอยนะครับ
ครับสี่รอย
กรีดที่รอยควันด้านบนนะครับ กรีดที่รอยควันด้านบนนะฮะให้เป็นสี่รอยตรงกันข้ามเป็นสี่ทิศนั่นเองนะครับ เอาลำดับต่อไปก็จะมากรีด ตุ้มนะฮะตุ้มตอนตุ้มตอนนี้เราก็เตรียมไว้แล้วนะครับ กรอกใส่ถุงพลาสติก
ฝั่งนี้ถุงพลาสติกครับ
กรีดข้างเลยกรีดข้างก็แบะออก
ถุงพลาสติก มีกรีดเลยครับ
นะครับแล้วก็นำไปไม่ต้องใส่น้ำยาเร่งรากเลยนะครับ
ครับ
ไม้ชนิดนี้
เทคนิคการตอนอีกอย่างนึงก็ถ้าจะให้ตอนออกรากรอบต้องตอนนี้ครับครู ตอนกิ่งที่ตั้งนะครับกิ่งตั้งตั้งจะออกรอบรากรอบดีกว่าถ้าเกิดกิ่งนอนนอนนี่รากจะไม่ค่อยออก
ต่อ อ๋อ รากมันจะออกข้างล่าง
รากจะออกข้างล่างอย่างเดียวครับถ้ากิ่งตั้งนี่จะออกรอบ
ถ้ากิ่งกระโดงเขาเรียกว่ากิ่งตั้งตรงกิ่งกระโดงนะฮะ
ครับครับจะออกรอบดีกว่า
อย่างอย่างกิ่งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกิ่งตั้งขึ้นไปตรงอ่ะ
อยากจะให้รากรอบครับ
เขาเรียกว่ากระโดงครับ
ครับ ถ้า
แต่ถ้ากิ่งแนวนอนเนี่ยตอนมันจะรากมันจะทิ้งลงข้างล่าง
ทิ้งแต่ละด้านล่างอย่างเดียวครับ
มันจะไม่ออกรากรอบ แต่เราก็ไปทำทีหลังได้เนาะ
ครับ
แล้วก็มัดให้แน่นนะฮะมัดเป็นข้าวต้มมัดเลยสองจุด
ตั้งอย่างนี้
พอแล้ว
กิ่งตั้งตั้งอย่างนี้จะออกรากรอบ
นะครับ นะเราต้องจัดรากรอบไปด้วยนะฮะเราก็เลือกกิ่งถ้ามันไม่กระโดงก็หาไม้มาปักให้มันกระโดง ให้มันตรงขึ้นไป นะครับไม่ยาก
กิ่งนอนจะออกจากด้านล่าง
นะ
ด้านล่าง
อันนี้ตอนไว้เป็นจัดรากรอบด้วยนะครับทำเป็นต้นพันธุ์แม่พันธุ์ได้นะครับ นะการสร้างงานบอนไซนี้เล่นกันชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับเป็น มรดกตกทอดถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเผื่อใครจะชอบเหมือนเรานะครับเราก็เก็บวัตถุดิบต้นพันธุ์ไว้ โอเค อ่าเรียบร้อยนะครับ คุณเอ๋นะครับ โอ้โหได้แล้วครับ ต้นพันธุ์อันนี้ทำให้ดูต้นเดียวนะครับ ให้กิ่งเดียวครับ
ครับ
นะที่เหลือก็ค่อยตอนนะครับ คุณเอ๋จะทยอยตอนไว้ประมาณสักเป้าหมายอยู่ที่ห้าสิบกิ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ จะประมาณกี่วันออกรากครับคุณเอ๋ครับ
ประมาณสักสิบห้าวันครับ
สิบห้าวันเท่านั้นเองเหรอสิบห้าวันยี่สิบวันนะ
สิบห้าวันถึงยี่สิบวันครับครับ สิบห้าวันยี่สิบวันครับ
แต่ประมาณสักเดือนหนึ่งค่อยตัด
ครับประมาณสักเดือนหนึ่งค่อยตัดครับ
ให้ให้มันให้มันรากมันเต็ม
ให้รากออกเป็นสีแดงให้รากมันออกเป็นสีน้ำตาลก่อนแล้วก็ตัดครับ
โอเค แล้วค่อยตัด
ครับ
นะครับ
ตัดเร็วไปบางทีรากมันยังไม่ค่อยแข็งแรงครับ ต้อง ต้องให้รากสีเป็นสีน้ำตาลก่อนถึงจะดีครับ
อืมแล้วตัดไปแล้วก็ไปไปทำไงต่อชำ
แล้วก็ค่อยตัดครับ แล้วก็ไปชำไว้ในกระถางพลาสติกประมาณสองเดือนครับ
สองเดือน
สองเดือนแล้วก็ให้รากแข็งแรงในกระถางพลาสติกนะครับแล้วก็นำเอามาจัดรากอีกทีหลังครับอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อนำมาจัดอีกรากทีหนึ่ง
ครับ
ในลงในกระมัง
ลงในกระในในกระมังอีกทีครับ
โอเคครับ
ชำไว้ในกระป๋องดำก่อนในในกระป๋องดำก่อนแล้วก็ไปจัดรากในกระมังครับ
ครับนี่คือเทคนิคการสร้างงานนะครับเบื้องต้นเนาะเบื้องต้น
ครับ
โอเคนะครับ
เบื้องต้นครับ
เดี๋ยวคุณเอก็ตอนเผื่อมั่งกันแล้วกันนะครับนะ
ครับผม
อาขอบคุณครับคุณเอครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดี